ผมว่าหลายคนที่ตั้งใจออกกำลังกายจริงจังเนี่ย น่าจะเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ คือเราก็เข้ายิมสม่ำเสมอ คุมอาหารก็ดีมาก แต่พอถึงจุดหนึ่ง มันเหมือนเราไปชนกำแพงอะครับ กล้ามมันไม่ไปต่อแล้ว แล้วสายตาเราก็จะเริ่มแบบกวาดไปมองชั้นวางอาหารเสริมทันทีเลย พร้อมกับคำถามในใจว่า เอ๊ะ หรือคำตอบมันอยู่ในกระปุกพวกนี้นะ
อืม
แต่พอไปดูจริง ๆ โอ้โห ตลาดมันใหญ่จนน่ากลัวเลยนะครับ ตั้งแต่โปรตีน ครีเอทีน ไปจนถึงวิตามินสารพัดอย่าง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่า ท่ามกลางตัวเลือกมหาศาลนี้ เราจะเลือกของที่ใช่ที่จะมาช่วยเราทลายกำแพงนั้นได้อย่างไง แบบชาญฉลาดปลอดภัยแล้วก็คุ้มค่าที่สุด
เป็นการเปิดประเด็นที่ตรงจุดมากเลยค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะมองหาตัวช่วย ทันทีเลยที่รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องตัวช่วยพวกนั้นนะนะคะ เราอาจจะต้องถอยกลับมาหนึ่งก้าวแล้วสำรวจกำแพงที่ว่านั้นให้ดีก่อน เพราะบ่อยครั้งเนี่ยรากของปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การขาดอาหารเสริม แต่มันอยู่ที่พื้นฐานบางอย่างที่เราอาจจะมองข้ามไป เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะพาไปสำรวจรากฐานนั้นให้แข็งแรงก่อน แล้วค่อยมาดูกันว่าจะเลือกเครื่องมือหรืออาหารเสริมมาต่อยอดอย่างมืออาชีพได้ยังไง เพื่อให้เงินทุกบาทที่เราจ่ายไปเนี่ยมันทำงานให้เราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ซื้อความสบายใจค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ผมว่าหลายคนรวมถึงตัวผมด้วยนะ พอตั้งใจจะสร้างกล้าม ก็จะโฟกัสที่การยกเวทหนักๆ กับการกินโปรตีนให้ถึงก่อนเลย แต่จากที่เกริ่นมาเมื่อกี้ เหมือนว่าเราอาจจะมองข้ามอะไรที่มันง่ายกว่า แต่สำคัญกว่าไปหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มี สาม เสาหลักที่เป็นรากฐานของการสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งเอาจริง ๆ นะคะสำคัญกว่าอาหารเสริมทุกชนิดบนโลกรวมกันซะอีก เสาแรกที่คนมองข้ามเยอะที่สุดเลย คือการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
อืม เคยเจอเคสที่ลูกค้ายอมลงทุนกับอาหารเสริมเดือนละหลายพันบาทเลยนะ แต่กลับนอนแค่วันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเพราะว่าติดซีรีส์ สุดท้ายกล้ามก็ไม่ขึ้น แถมยังป่วยบ่อยอีก นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยครับว่า เราไม่สามารถใช้เงินแก้ปัญหาที่พื้นฐานได้
แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าการนอนมันเป็นเรื่อง passive นะคะ คือเราก็นอนเฉยๆ มันจะไปสำคัญกว่าการออกแรงยกเวทที่เป็น active ได้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ สิ่งที่น่าสนใจคือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยไม่ได้โตตอนที่เรากำลังยกเวทนะครับ
เอาเหรอคะ
ค่ะ ตอนนั้นมันคือการที่เราไปสร้างความเสียหายเล็กน้อยๆ ให้กับเส้นใยกล้ามเนื้อ แต่ช่วงเวลาที่มันจะซ่อมแซมแล้วก็สร้างตัวเองให้ใหญ่และแข็งแรงกว่าเดิม คือตอนที่เราหลับค่ะ
อ๋อ ร่างกายจะหลั่ง growth hormone ออกมามากที่สุดในช่วงหลับลึก การนอนไม่พอ ก็เลยเหมือนกับว่า เราจ้างผู้รับเหมามาทุบตึก แต่ไม่เคยให้เวลาหรือเครื่องมือเขาในการสร้างตึกใหม่เลย สุดท้ายก็เหลือแต่ซากปรักหักพังอะค่ะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ งั้นเสาที่ สอง ก็คือการฝึกที่ถูกต้อง หรือตัวผู้รับเหมาที่มาทุบตึกนี่เองใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การฝึกที่ถูกหลักการ มันไม่ใช่แค่การไปยกยกให้เหงื่อออกนะ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและหนักหน่วงพอ ไปบอกร่างกายว่า เฮ้ย ภาระที่เราเจอมันหนักขึ้นนะ ต้องสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มเพื่อรับมือ ซึ่งก็ต้องอาศัยทั้งความสม่ำเสมอ การเพิ่มความท้าทายแล้วก็ท่าที่ถูกต้องเพื่อลดความเสี่ยงบาดเจ็บ ส่วนเสาสุดท้ายที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ก็คือโภชนาการที่เพียงพอค่ะ อันนี้คือวัตถุดิบก่อสร้างเลย ทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และก็ไขมัน ถ้าวัตถุดิบขาด ต่อให้ผู้รับเหมาเก่งแค่ไหน มีเวลาสร้างทั้งวันทั้งคืน ตึกใหม่ก็ไม่มีทางเสร็จสมบูรณ์ได้ค่ะ
พอเราตั้งเสาหลักสามต้นนี้ได้แข็งแรงแล้วความคิดเรื่อง แล้วจะเสริมอะไรดีก็จะเริ่มเข้ามาในหัวทันทีเลย แต่พอไปยืนอยู่หน้าชั้นวางนี่ตาลายเลยครับ เราจะเริ่มกรองตัวเลือกพวกนี้ยังไงดีให้ไม่โดนการตลาดหลอกเอาครับ
มีหลักการง่าย ๆ ที่ใช้ได้เสมอเลยค่ะ คืออย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่อยู่หน้าฉลาก
อืม
พวกคำโฆษณาเท่ๆ อย่าง extreme mass หรือ anabolic fuel อะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่มันเป็นแค่ marketing ให้เราพลิกไปดูความจริงที่อยู่ด้านหลังแทน ซึ่งก็จะมีchecklist อยู่ สาม ข้อในการอ่านความจริงนั้น ข้อแรกเลยคือ ตรวจสอบมาตรฐานการผลิตค่ะ มองหาเครื่องหมายที่น่าเชื่อถือ เช่น อย จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี หรือฮาลาล นี่คือด่านแรกเลย ที่จะช่วยกรองผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐานออกไป
ครับ แล้วด่านที่สองล่ะครับ
ด่านที่ สอง คือเช็คส่วนผสมในอาหารเสริมอย่างละเอียดค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก ต้องดูว่าเขาใส่อะไรมาให้เราบ้าง ปริมาณเท่าไหร่ มันตรงกับที่ร่างกายต้องการไหม บางทีเราเห็นโฆษณาว่ามีสารสกัดเทพๆ แต่พอพลิกดูฉลากกลับใส่มานิดเดียว หรือที่แย่กว่านั้นคือใส่ส่วนผสมที่เราไม่ได้ต้องการ อย่างน้ำตาลหรือสารเติมแต่งอื่นๆ มาเต็มไปหมดเลย นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดเลยค่ะ คือเชื่อคำโฆษณาแต่ไม่เคยตรวจสอบวัตถุดิบจริง ๆ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเราสั่งผัดกะเพราแต่ได้มาแต่ใบกะเพราสองสามใบที่เหลือเป็นถั่วฝักยาวหมดเลย
เป๊ะเลยค่ะ <laughs> ใช่เลย
แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายคือ ประเมินความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ในภาพรวมค่ะ แน่นอนว่ารีวิวจากผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่เรารู้จักมันก็มีผลต่อการตัดสินใจ แต่ต้องใช้เป็นข้อมูลประกอบกับ สอง ข้อแรกเสมอ ไม่ใช่ปัจจัยตัดสินอย่างเดียว เพราะว่าอาหารเสริมเนี่ยบางทีผลลัพธ์มันต่างกันไปในแต่ละคน ดังนั้นการยึดข้อมูลเชิงประจักษ์อย่างมาตรฐานแล้วก็ส่วนผสมเป็นหลัก จะช่วยลดความเสี่ยงได้ดีที่สุดค่ะ ใช่ค่ะ เวย์โปรตีนคือพื้นฐานที่สุด เพราะมันตอบโจทย์เสาหลักข้อที่ สาม เรื่องโภชนาการได้อย่างตรงจุดเลย ก็คือการได้รับโปรตีนคุณภาพสูงที่ดูดซึมเร็ว แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ไม่ใช่เวย์ทุกตัวจะเหมือนกันนะคะ ถ้าเราใช้ checklist ข้อที่ สอง มาดูฉลาก เราจะเห็นว่ามันมีหลายประเภทหลักๆ เลย คือ concentrate isolate แล้วก็ hydrolysate
ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนรวมถึงผมด้วย ได้ยินชื่อพวกนี้แล้วก็งงครับว่ามันต่างกันยังไง แล้วเราควรเลือกแบบไหนดีครับ isolate ที่เขาว่าบริสุทธิ์กว่ามันดีที่สุดเสมอไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ Concentrate เนี่ยคือรูปแบบพื้นฐานที่สุดผ่านการกรองน้อยที่สุดทำให้ยังมีไขมันและน้ำตาลแลคโตสอยู่บ้าง แต่ข้อดีคือราคาถูกที่สุดค่ะ ส่วน Isolate คือการนำ Concentrate มากรองอีกรอบเพื่อเอาไขมันกับแลคโตสออกไปให้ได้มากที่สุดทำให้ได้โปรตีนที่เข้มข้นขึ้น ดูดซึมเร็วขึ้น เหมาะกับคนที่แพ้แลคโตสหรือกำลัง diet แบบเข้มงวด และสุดท้าย Hydrolysate คือการนำ Isolate ไปย่อยโมเลกุลให้เล็กลงไปอีกขั้นทำให้ดูดซึมเร็วที่สุด แต่ก็แลกมาด้วยราคาที่สูงที่สุดกับรสชาติที่อาจจะขมขึ้นนิดหน่อย
แปลว่า isolate ก็ไม่ได้ดีที่สุดเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับเป้าหมาย งบประมาณ แล้วก็ร่างกายของแต่ละคนด้วย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีปัญหาการย่อยแลคโตสเนี่ย concentrate ก็เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและให้ผลลัพธ์ที่ดีมากแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ checklist ที่เราคุยกันไปก่อนหน้า ลองพลิกดูฉลากเวย์โปรตีนดูนะคะ จะเห็นว่าบางยี่ห้อผสมน้ำตาลหรือสารเติมแต่งเยอะมาก เพื่อทำให้รสชาติอร่อย นี่คือจุดที่การอ่านส่วนผสมสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ตัวต่อไปที่มักจะมาคู่กันเสมอ ครีเอทีนครับ ตัวนี้มีเสียงลือเสียงเล่าอ้าง เยอะมาก บางคนก็ว่าเป็นยาวิเศษ บางคนก็กลัวว่าจะทำให้ตัวบวมน้ำไตพัง จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ครีเอทีนเป็นหนึ่งในอาหารเสริมที่ถูกวิจัยมามากที่สุด แล้วก็พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริงและปลอดภัยในคนส่วนใหญ่นะคะ หน้าที่หลักของมันคือการเป็นแบตเตอรี่สำรองให้กับกล้ามเนื้อ
แบตเตอรี่สำรอง
ใช่ค่ะ ทำให้เรามีแรงยกได้อีก สองถึงสาม ครั้งสุดท้าย ที่ปกติจะหมดแรงไปแล้ว ซึ่งการยกเพิ่มได้อีกไม่กี่ครั้งนี่แหละค่ะ คือตัวกระตุ้นชั้นดีที่ส่งสัญญาณให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อเพิ่ม ส่วนเรื่องตัวบวมน้ำอันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมาก
น่าสนใจครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ เรื่องบวมน้ำ
สิ่งที่น่าทึ่งคือครีเอทีนมันดึงน้ำเข้าไปเก็บในเซลล์กล้ามเนื้อค่ะ ไม่ใช่ใต้ผิวหนัง
อ๋อ
ตึง มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ยังส่งสัญญาณทางชีวเคมีที่เอื้อต่อการสร้างกล้ามเนื้อด้วยซ้ำ มันจึงเป็นการบวมที่พึงประสงค์ค่ะ ไม่ใช่การบวมฉุแบบคนกินโซเดียมเยอะๆ ส่วนเรื่องไตพังจากงานวิจัยมากมายในปัจจุบันยังไม่พบหลักฐานว่าครีเอทีนเป็นอันตรายต่อไตในคนที่มีสุขภาพไตปกตินะคะ แต่แน่นอนว่าถ้ามีโรคประจำตัวก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ และเวลาเราดูฉลากสิ่งที่เราควรมองหาก็คือคำว่า creatine monohydrate ซึ่งเป็นฟอร์มที่ถูกวิจัยมากที่สุดและคุ้มค่าที่สุดค่ะ
ชัดเจนมากครับ งั้นไปต่อกันที่คู่หูดูโอ เรื่องการฟื้นฟูที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ระหว่าง บี ซี เอ เอ กับกลูตามีนครับ
เมื่อกี้เราพูดถึง บี ซี เอ เอ ว่าช่วยฟื้นฟู แล้วก็พูดถึงกลูตามีนที่ช่วยฟื้นฟูเหมือนกัน สองตัวนี้มันทำงานต่างกันยังไง หรือว่าเราควรเลือกใช้ตัวไหนในสถานการณ์ไหนเป็นพิเศษครับ
อะมิโนจำเป็น สาม ตัว บทบาทเด่นของมันจริง ๆ คือการเป็นแหล่งพลังงานให้กล้ามเนื้อโดยตรงระหว่างออกกำลังกาย ซึ่งอาจจะช่วยลดอาการเหนื่อยล้าทำให้เรารู้สึกว่าฝึกได้อึดขึ้น ส่วนกลูตามีนเป็นกรดอะมิโนอีกชนิดหนึ่งที่มากที่สุดในร่างกาย บทบาทหลักของมันจะเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยค่ะ หลังออกกำลังกายหนักๆ ร่างกายจะใช้กลูตามีนไปเยอะ การเสริมเข้าไปจึงอาจช่วยให้กระบวนการซ่อมแซมกล้ามเนื้อเร็วขึ้น แล้วก็ลดโอกาสป่วยได้
ถ้าให้สรุปง่ายๆ ก็คือ บี ซี เอ เอ เหมือนเครื่องดื่มให้พลังงานระหว่างวิ่งมาราธอน ส่วนกลูตามีนเหมือนทีมแพทย์ที่เข้ามาดูแลหลังเข้าเส้นชัย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ แต่มีจุดสำคัญนิดนึงคือ ถ้าเราได้รับโปรตีนจากเวย์หรืออาหารหลักเพียงพออยู่แล้ว ร่างกายก็มักจะได้รับทั้ง บี ซี ดับเบิลยู เอ และกลูตามีนในปริมาณที่เพียงพอเช่นกัน การเสริม สอง ตัวนี้แยกต่างหากจึงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนเสมอไป อาจจะเหมาะกับคนที่ฝึกหนักมากๆ ฝึกยาวนาน หรืออยู่ในช่วง diet ที่เข้มงวดมากๆ ที่มีความเสี่ยงต่อการสลายกล้ามเนื้อสูงกว่าปกติค่ะ
เอาจริงๆนะครับ ผมนึกว่าน้ำมันปลาจะเกี่ยวกับสมองอย่างเดียวเลย ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมาอยู่ใน list อาหารเสริมสำหรับคนเล่นกล้ามได้ มันไปช่วยในมุมไหนกันแน่ครับ
จริง ๆ แล้วน้ำมันปลาหรือ Fish Oil เนี่ยเป็นเหมือนผู้เล่นที่ทำงานอยู่เบื้องหลังค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งในน้ำมันปลาก็คือ กรดไขมันโอเมก้า สาม อย่าง อี พี เอ และ ดี เอช เอ ค่ะ ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ ต้องรับจากอาหารเท่านั้น ทีนี้เวลาเราออกกำลังกายหนัก ๆ มันจะเกิดการอักเสบเล็ก ๆ ขึ้นในกล้ามเนื้อ
ครับ
ซึ่งการอักเสบระยะสั้นนี่เป็นเรื่องดีนะคะ มันเป็นสัญญาณให้ร่างกายเริ่มกระบวนการซ่อมแซม แต่ถ้าการอักเสบมันเรื้อรังหรือมากเกินไป มันจะขัดขวางการฟื้นตัวและการเติบโตของกล้ามเนื้อ โอเมก้า สาม นี่แหละค่ะที่เข้ามาช่วยปรับสมดุลกระบวนการอักเสบนี้ ไม่ให้มันรุนแรงจนเกินไปทำให้การฟื้นตัวมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เหมือนเป็นหน่วยดับเพลิงที่คอยควบคุมไฟ ไม่ให้ลุกลามจนเผาบ้านทั้งหลัง แต่ยังปล่อยให้มีความร้อนพอที่จะกระตุ้นการเปลี่ยนแปลง
ใช่เลยค่ะ และนอกจากนั้นมันยังช่วยเรื่องสุขภาพข้อต่อ ซึ่งสำคัญมากสำหรับคนที่ยกน้ำหนักเป็นประจำ แล้วก็ยังช่วยเรื่องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย ถือเป็นอาหารเสริมที่ให้ประโยชน์รอบด้านมากๆค่ะ
และตัวสุดท้ายครับ อาจจะดูเป็นมวยรอง แต่จริง ๆ แล้วสำคัญไม่แพ้ใครเลย นั่นก็คือวิตามินรวมและแร่ธาตุครับ หลายคนอาจจะคิดว่าถ้ากินอาหารครบ ห้า หมู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องกินเพิ่มหรือเปล่าครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพใหญ่ของร่างกายนะคะ วิตามินและแร่ธาตุเป็นเหมือนหัวเทียนหรือน้ำมันหล่อลื่นในเครื่องยนต์ค่ะ
อืม
แม้จะต้องการในปริมาณน้อย แต่ถ้าขาดไปแม้แต่ตัวเดียว เครื่องยนต์ทั้งระบบก็อาจจะรวนได้เลยสำหรับคนที่ออกกำลังกายหนัก ร่างกายจะมีความต้องการสารอาหารพวกนี้สูงกว่าคนทั่วไป เพราะมันถูกใช้ไปในกระบวนการเผาผลาญพลังงาน การสร้างโปรตีน แล้วก็การต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นมหาศาลระหว่างออกกำลังกายค่ะ
มีตัวไหนที่สำคัญเป็นพิเศษสำหรับคนสร้างกล้ามเนื้อไหมครับ
มีหลายตัวเลยค่ะ แต่ที่อยากจะเน้นคือกลุ่มแร่ธาตุอย่างสังกะสีหรือซิงค์และแมกนีเซียม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน และการนอนหลับให้มีคุณภาพ วิตามินดีก็สำคัญมากต่อความแข็งแรงของกระดูก และการทำงานของกล้ามเนื้อ ซึ่งคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันมักจะขาดโดยไม่รู้ตัว เพราะทำงานในออฟฟิศเป็นหลัก ดังนั้นการเสริมวิตามินรวมดีๆ สักตัว ก็เหมือนการซื้อประกันสุขภาพให้ร่างกายทำงานได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุดค่ะ
โอ้โห ครบถ้วนแล้วก็ลึกซึ้งกว่าที่เคยได้ยินมามากเลยครับ ได้เห็นภาพเลยว่าแต่ละตัวไม่ใช่แค่ดีหรือไม่ดี แต่มันมีบริบทและหน้าที่ของมัน แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ เราควรจะสรุปและมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษบ้าง
สิ่งที่อันตรายที่สุดคือการตกเป็นเหยื่อของผลิตภัณฑ์ที่โอ้อวดสรรพคุณเกินจริง เช่น เพิ่มกล้ามเนื้อ ห้า กิโลใน หนึ่ง เดือน อะไรทำนองนี้ค่ะ ซึ่งมันไปเล่นกับความต้องการเห็นผลเร็วของเราทำให้เราหลงเชื่อแล้วก็ซื้อมาใช้โดยไม่ได้พิจารณาพื้นฐานของตัวเองเลย การทำแบบนั้นคือการเสียทั้งเงินและเสียทั้งเวลา เพราะสุดท้ายถ้าเสาหลักสามต้นของเรายังโยกเยกอยู่ อาหารเสริมที่แพงที่สุดในโลกก็ช่วยอะไรไม่ได้
ผมว่ามันแย่กว่านั้นอีกนะครับ คือบางทีอาจจะทำลายสุขภาพด้วยซ้ำ
ถูกต้องที่สุดค่ะ ทางที่ดีที่สุดคือการกลับไปที่พื้นฐานเสมอ นอนให้พอ ฝึกให้ถึง กินให้ดี แล้วค่อยมองหาอาหารเสริมอย่างชาญฉลาดโดยใช้ checklist ที่เราคุยกันไป และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องเลือกให้เหมาะสมกับร่างกายและความต้องการของตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่เพราะเพื่อนใช้แล้วดี หรือเพราะอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นแนะนำร่างกายเราไม่เหมือนใคร แผนการของเราก็ต้องไม่เหมือนใครเช่นกันค่ะ
ชัดเจนมากครับ เป็นบทสรุปที่ทำให้เรากลับมาอยู่กับความเป็นจริงจริง
ก่อนจะจบกันไป อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ไปลองสำรวจตัวเองกันดูนะคะว่า นอกเหนือจากอาหารเสริมแล้ว มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจมองข้ามไป ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการสร้างกล้ามเนื้อของเรา อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการดื่มน้ำให้เพียงพอ การจัดการความเครียด หรือแม้แต่ท่าทางในการนั่งทำงานตลอดทั้งวัน สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อร่างกายเราได้ทั้งสิ้นค่ะ
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปทบทวนตัวเองเลยครับสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจและวางแผนเส้นทางการสร้างกล้ามเนื้อของตัวเองได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือมีประสบการณ์การใช้อาหารเสริมตัวไหนอยากจะแบ่งปัน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง และแชร์สิ่งดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก และหากต้องการสนับสนุนการทำคอนเทนต์ของเรา สามารถกดส่องสินค้าได้ที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยครับ